ลูกพี่ ลูกพี่ พี่เหรอ
ไปก่อนแล้วไปก่อนแล้ว หมดหมดรู้ด้วยหมด
สี่ต่อศูนย์นะครับ มาครับมา มาครับลูกนี้ว่าจึงได้ลูกนี้โอ้โหเตะสนิท
တာတားတော့နှစ်တိတ်ပြီ
ลูกนี้พี่รอเตะสนิทนะครับ
တာတားတော့လည်းနှစ်တိတ်ပြီ တောင်းတော့
ศูนย์ต่อสี่นะครับ
သေရော
มาครับ เปิดหนึ่ง ดีครับลูกนี้โอ้โห
ဒီကောင်ကောင်နေတက်တော့
มาครับกองเสิร์ฟครับ นี่โยกหลังครับเปิดหนึ่งโอ้โหดีครับ ห้าต่อศูนย์นะครับ
ဒီကတော့ကမကောင်းရမလားလေတဲ့နိုင်တော့ အဲ
ครับ เปลี่ยนข้างครับนักกีฬาเปลี่ยนข้าง
สวัสดีครับ
กองเสือมาครับ
ဒီကောင်တော့
เปิดหนึ่งนะครับ โอ้โห ไม่โดนครับลูกนี้ เจ็ดต่อศูนย์
ညီကိုကြီးချင်းချင်းကပ်ပြီးတော့ပဲလူကလေးဘောလုံးပွဲရရေးထားတာကိုကြီးကဟုတ်နာမည်ကြီးစပတ်နိုင်နိုင်တဲ့ပွဲတပွဲမှမရှိဘူးလောင်းတော့ပွဲတဲ့ပွဲမှ ဘယ်ဘယ်လိုလဲဘယ်ဘိုးနေဘယ်ဘိုးနေဒီအင်ကြီးဖိုင်းနေလားအဲဟိုဘက်နေရောက်လားဟိုဘက်နေရောက်
ครับครับครับ
ဒီဘက်နေ ရောက်တာ လေ တို့ခမရ လို့ဒီဘက်နေ ရောက်ကောင်းကောင်းတယ်
เอาแก้วนี้มาเนี่ย ขวดนี่ขวดน้ ขวดน้ำครับ ขวดน้ำนะกัน นี่เป๊ปซี่เนี่ย ไม่เนี่ย ตก เออนั่นแหละ
เก้าต่อศูนย์นะครับพี่หลอนำไปแล้ว เปิดหนึ่งเปิดไม่ออกครับตอนนี้กระทืบปาดมาครับติดเกียร์ครับ โอ้โห
ဒီလိုသူကညင်လည်းညင်မညင်လည်းပို့တိုင်းမှာ
ทางนี้พอค่าแล้วครับ
ကစားရမရရင်ပြောလို့ရတယ်။
เปิดหนึ่งว่าอย่างไรลูกนี้ข้ามล้นมาครับ
ကိုမ ကြိုက်လို့ရှိရင် ကိုကောင် နေလည်းကြိုက်မှာမဟုတ်ဘူးဒီလိုမျိုးလေသားလို့ရှိရင်
ปาดโอ้โหดีครับ
ဒါပေမဲ့နှစ်ဖက် ကစား မှာကိုကိုကြည့်ရအောင်
หนึ่ง
ဒီဘေးက
ต่อเก้าครับ
ကိုပြော လိုက် ဒီကိုလေမပြောမပြောလားပါ ရတော့မဟုတ် အတိတ်ဝဲ ရှင်းမောင်းနေမှာရောက်
ต่อเก้าครับ เปิดหนึ่ง
ကိုဒီ ကို
ออกครับ
သူကဒီကိုမှလူလာအောင်လောက်တာနင့်ဒီခုမှပဲဒီခုမှလူလာအောင်လောက်ပြန်သွားပါကွင်းကွင်းပိုင်နေအောင်မကစားနိုင်စောက်လိုက်ပေါ့စောက်မရလို့
สองต่อเก้า
ပြောလိုက်ပေါ့
มาเลยครับป๋า ครับผมครับ
သူတို့ကတခါကြလို့ ရှိရင် မကစားဘဲနဲ့ငါတို့မှငါတို့ဖလားတို့ဆိုရင်တို့ပုံတွေမှာတောင်းတော့တင်လိုက်တာဒီတမန်ကစားရအောင်
ครับผม
ได้แต้มครับ สามต่อเก้าครับเสิร์ฟโยกหลังนะครับ ว่าอย่างไรลูกนี้โอ้โหข้ามแล้วครับลูกนี้ โอ้โห ดีครับลูกนี้ โอ้โห เตะไม่โดนครับลูกนี้ โอ้โห
သားတို့ဘယ်နေရာရှိလဲမေးရဘယ်နေရာရှိလဲမေးတော့
สามต่อเก้า เปิดหนึ่งครับ มาครับลูกนี้ โอ้โหดีครับลูกนี้พี่หลอ แก้มาดีครับ กองเสิร์ฟมาครับตอนนี้ เปิดหนึ่งได้ครับ หัวโอ้โห สามต่อเก้าครับ เปิดหนึ่งขึ้นไปโอ้โหเตะใส่ดิสนะครับลูกนี้พี่หลอ หืม พี่หลอเตะใส่ดิสเลยครับตอนนี้ สี่ต่อเก้านะครับ มาครับยกขึ้นไปหัว โอ้โห ข้ามไปได้ครับข้ามหลังเท้าไม่ได้ครับลูกสองเปิดหนึ่งมายกเข้าไป ออกครับ
မင်းကမမဲတဲ့ဘူးလို့တမဲပါ
สี่ต่อเก้านะครับ
ရင်တော့ တလိုက် ပဲ
เปิดหนึ่งโอ้โหไปไหน โอ้โหตอนนี้
တလိုင်းနဲ့ လာလာတူပါ
ห้าต่อเก้านะครับ ออกครับ
တခါတွေ့ရင်ဘီယာနှလုံးတော့ဒုလိုဝိုင်းတောင်းရအောင်
เก้าต่อห้าครับเปิดหนึ่ง ยกเข้าไป ปาดโอ้โหดีครับลูกนี้
นี่มาเรียกขนมดีค่ะนะขนมมันใจ ခရိုထမ်းမြင်
ห้าต่อเก้าครับ
မဟုတ်ဒီ ခရိုထမ်းမြင်
ว่าจึงได้ลูกนี้โอ้โหเตะไม่โดนครับลูกนี้
ငါကြည့်တယ်ဒီကောင်တော့မမြင်หกเก้าเลยရရကလား
โอ้โห
မင်းပြောတယ် ဟိုဘက်နေ့ဒီဘက်နေ့ဘလို့ခါတယ်လားငါပြောတယ်ဒီဘက်နေ့ကောင်းတယ်တို့ခမရတော့အခုလိုက်သွားတယ် ပြုတ်
ดีครับ เจ็ดต่อเก้าแล้วครับ อ่ามาแล้วครับเจ็ดต่อเก้าแล้วครับตอนนี้ เปิดหนึ่งนะครับ โอ้โหเตะดีครับลูกนี้ เก้าต่อเจ็ดนะครับไปโยกหลังขึ้นไป ปาดโอ้โห แตกครับ
အဲရရ ကောင်းတော့ပွဲတော့ဗမာပြည်တော့ပုံထားတာပါကောင်းတော့
มาครับมาเปิดหนึ่งขึ้นไปโอ้โหดีครับลูกนี้
လိတ်တော့မရှိတော့ရော
เปิดหนึ่งครับลูกนี้เดี๋ยวปาด โอ้โหดีครับลูกนี้ ดีครับ
အကိုကြီးကနာဟိုပဲဆိုအခုဒီဘက်လည်းပြန်ဆွဲနေကို
เจ็ดต่อเก้าครับ สองลูกทันครับ เปิดหนึ่งครับ
ဒီဘက်နေဒီဘက်နေတာမယ်လို့ထင်တာငါကတော့
ดีครับลูกนี้
ကြာခဏပြီးတော့ကိုဘက်ကပြီးတော့ငါတစ်တယ်ခြောက်တစ်တယ်ခွန်တစ်တယ်အခုက level လည်းပြော
แปดต่อเก้าแล้วครับ เปิดหนึ่งครับโอ้โห
လာရအောင်နေဟိုမှာ
เก้าเก้าแล้วครับ เปิดโอ้โห
အလူကားတူမှာလည်းရမှာပြန်ပိုးရွယ်
สิบต่อเก้าแล้วนำแล้ว โอ้โห
တို့ပို့လာလို့
อ้าว ฝั่งนี้แซงแล้วครับ เก้าต่อสิบแล้วครับ อ้าว เปิดหนึ่งครับ โอ้โห โอ้โห
ကောင်းတယ်များ
เกม
ပြောတာပဲဒီဘက်ကောင်းတယ်မြင်မြင်
ฝั่งนี้ชนะครับโอ้โห